กราบสวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามรับชมคลิป คนสมัยก่อนนอนนาสู่ผู้สู่คนแหละเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณพี่น้องกันอย่างสูงที่เข้าไปติดตามเป็นกำลังใจ เข้าไปซอยกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องอืม เข้าไปซอย สนับสนุนเบิ่งคลิปกันบ่ว่าพี่น้องที่อยู่ทางไกลทางไกลเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณพี่น้องกันอย่างสูงแต่ว่า ตอนนี้ก็อาจสิมีเสียงรบกวนแน่เนาะพี่น้องคนหลงโคกเองก็ต้อง ต้องขออภัยเนาะเพราะว่ามื้อมื้อนี้ฝนตกหมดมื้อเลยพี่น้องมันมันตกตั้งแต่เช้าล่ะที่จริงมันเป็นนั่นมาตั้งแต่มื้อวานนี่ล่ะวันต่อไป ถ้าแม่นว่ารบกวนจังไดก็ต้องต้องต้องขออภัยเนาะพี่น้องเพิ่นก็อยากมาฮ้องเป็นหมู่อืมแซวๆอยู่ จริงๆตอนนี้ก็ประมาณทุ่มนะเนาะทุ่มกว่าๆนี่ล่ะ คนหลงโคกก็ถ่าอยู่แต่ว่ามันฝนหัวก็เซานี่ล่ะอืมพอฝนเซามันเสียงกบเสียงเขียดมันดังเนาะ บ่รู้ทางบ้านพี่น้องสิตกบ่เนาะ ก็ เว้าเรื่อง คันที่เว้าเรื่องคนสมัยตะกี้นี่ก็ถือว่า หาอยู่หากินเฮ็ดกันไป หลายอันหลายแนวเนาะเออ ให้ว่ายาม ยามยามตำนึงก็เฮ็ดแนวหนึ่งอ่า ช่วงมีเวลาว่างจังซี่ก็เฮ็ดอาชีพเสริมมันเถาะเออ ก็คือจังพ่อตู้นี่คือกันอืม พ่อตู้ พ่อตู้มามันเถาะเราก็เป็นคนที่ ให้ว่า ก็บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดนาเด้เราก็เฮ็ด แต่ว่าด้วยความที่นาเจ้าของนั่นก็ บ่บ่หลายเออเราก็เลยมีมีอาชีพเสริมมันเถาะเออ ก็นี่ล่ะ มันก็เริ่มเริ่มหาล่ะ เราเหมือนเป็นคนหาซื้อไหม เอออาชีพเราเพราะสมัยตะกี้นี่ มันมันมันคนนี่เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงม่อนหลายเด้เออเลี้ยงม่อนเฮ็ด เฮ็ดไหมกันหลายมันเถาะเออเราก็เลยต้องไปหาซื้อล่ะ อีกอย่างก็ถือว่าเป็นเป็น เป็นราคาดีเออราคามันก็ดี เราก็ ไปหม้องใดก็หาซื้อถือว่าได้แล้วมันเถาะไปคน ยาม เห็นว่าช่วงช่วงที่เขามันมีช่วงนึงที่ เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมนี่คือมันจะสิเว้าได้ว่ามันเป็นยุคยุคที่รุ่งที่สุดแล้วมันเถาะไปเพราะว่าคนนี่ฮิต ฮิตนิยมมันเถาะนิยมใส่ใส่ผ้าไหมเออ ถ้าบ่ว่าสิเป็นผ้าสโลงผ้ากำมา เออชุด เสื้อผ้าหมู่สิ้นอิหยังเขาเจ้าใส่ไปวัดไปวาจังซี้เสื้ออิหยังซี้ก็ตัดเอาไหมเขาเจ้ามักไหมครับเออถือว่าเป็นเป็นเป็นช่วงที่แฟชั่นที่ฮิตเนาะฮิตไหมเออ ตลาดไหมมันก็เลยรุ่งตอนเราก็หาซื้อครับ ก็นี่แหละเป็นช่วงแต่ว่าก็บ่แม่นว่าออก บ่แม่นว่าออกตลอดหรอกว่าเราก็ก็ก็เป็นช่วงเวลาว่างล่ะเออ จังสมมุติว่าไปจังซี่ก็ช่วง ช่วงเราเฮ็ดก็แม่นนี่ล่ะช่วงเริ่มไปก็หน้า ให้ว่าเริ่มเริ่มสิหมดฝนแล้วไปตะไวที่เขาหน้าเกี่ยวข้าวล่ะเริ่มไปมันต่อไปเออ ก็หาหาซื้อแล้วไป ไปซื้อไปจนพุ่นละจนฮอดเลาะพุ่นละยามสิลงนาพุ่นละเจ้าของก็ยามมันคันลงนามันก็ได้เซาเนาะเพราะว่ามันก็ก็คือกันเพราะเจ้าของก็เฮ็ดนาคือกันเนาะ แต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ถือว่าอัธยาศัยดีนั่นล่ะไปหม่องใดก็บ่แม่นว่า ต่อหลายอีหยังมากมายมันต่อคันพอซ้ำใดซื่อหนึ่งก็ถือว่าให้พี่ให้น้องไปเออ ไปว่าไปบางหม่องนี่เขาเจ้าขายให้หมดเลยเออ ไหมหรือไหมคนไหม หัวไหมกลางไหมนั่นได้เบิดแล้วนะเออไหมนั่นเขาหายเขาขายให้เบิดมันก็ผู้ลางคนพ่อค้าบ่ถือใจเขาก็บ่อยากขายให้เออแต่ว่าตุมาเนี่ยถือว่าเราเราเป็นคนนิสัยดีเนาะเราก็สิมีมีมอไซค์เออพาหนะคู่ใจเพิ่นนั่น แต่อีมอไซค์ถ้าแม่นว่าสมัยนั้นก็สิแม่นอันใดล่ะ มอไซค์ ซูซูกิ ซูซูกิแปดสิบติเออสมัยนั้นเออสีแดงๆเนาะตัวแม่เนาะเออเพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิไปเฮ็ดเหล็กใส่ทั้งหลังมันเถาะเออเป็นกระตาไว้แต่ใส่ไหมเพิ่นนั่นล่ะมันเถาะไปแต่ว่าเฮ็ดไว้ซ้อนได้มันเถาะเออหมายถึงว่าคนซ้อนก็ซ้อนได้แต่ว่าช่วงใส่ไหมที่ยื่นออกไปทางหลังมันเถาะเราเฮ็ดจังซั่นมันเถาะ ไอ้ว่า ไปมันก็แต่ก็จังว่าล่ะไหม ยามบางมื้อก็บ่ได้ไปฮอดไกลซั่นดอกมันตกจังไปบางบ้านจังซี่เขาเจ้าเออเขาเจ้าช่วงมันถูกเขาเจ้าได้หลายจังซี่เขาเจ้าก็ขายให้คราวเดียวเออ ไปหาลางเทื่อมันบ่แม่นได้ได้ซื้อแต่ไหมนั่นเนาะเออ ผ้าไหมที่เขาเจ้าตำแล้วอิหยังซี้จังสโลงจังหยังซี้ก็ซื้อคือกันเราก็ได้เออถือว่า ถือว่าเอาซื้อให้ซุอย่างแล้วมันต่อไปที่เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของไหมนี่มันก็อืม แต่ว่าสมัยตะกี้ จังจังดักแด้จังหยังซี้มันบ่ทันได้ซื้อได้ขายกันหรอกว่ามันก็ ไปไปหม้องใดจังซี้คันเขาเจ้าเฮ็ดเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมสาวหลอกจังซี้มันก็พอได้กิน แต่ว่าซุมื้อนี้มันบ่ได้กินเด้ไหมเอ่อดักแด้เนี่ย เขาเจ้าให้ว่าพอจะเริ่มสาวนี่มีคนมาจองแล้วเนาะพ่อค้าแม่ค้าเขามาสั่งไว้แล้วเอาเงินมาจำไว้พุ่นเด้ คือว่าดักแด้เดี๋ยวนี้เป็นของหายากกว่าเนาะเออแต่ว่าสมัยแต่กี้นี่โอ้ย หยุมใส่ใบตองห่อให้กันไปกินเพิ่นว่าเออ ดักแด้ถือว่าบ่อึดกินดอกได้กินอยู่ผู้ใดก็ได้กินว่าเถาะดักแด้ซุมื้อนี่ห้วยหายากอยู่เด้มันคิดว่าอยาก จักสิไปเอาหม้องใดลางเที่ยไปก็บ่มีว่าเถาะไปสำหรับดักแด้เนาะ แต่ว่าเว้าเรื่องเว้าเรื่องตุมานี่เรามีเรื่องที่เขาได้ ได้หัวล้อเราอยู่งวดงวดหนึ่งว่าเถาะไป อันนี้ละก็ไปซื้อไหมช่วงนั้นน่ะน่าสิเป็นช่วงนี่ล่ะ นี่สิแม่นพุ่นล่ะ ช่วงเดือนเดือนอ้ายเดือนยี่ไปพุ่นล่ะเรานะเออหาซื้อไหมว่าเถาะหนาวเด้ เออไปอันนี้เลี้ยง เลี้ยงนี่ก็นี่ล่ะเราก็ไปช่วงยามมื้อนี่ล่ะยามมื้อเช้าจังซี่ล่ะมันต่อไปเออ เจ้าของก็ขี่มอไซค์เนาะทางสมัยตะกี้มันทางขี้ดินทรายเด้เออถ้าบางเที่ยบ่อยากลาขี้ดินทรายก็แล่นเฮ้ยหม้องใดโนนหญ้าจังซี่น่ะเห็นหญ้าเขียวๆก็แล่นขึ้นโนนไปจังซี่นะเออเป็นจังซั่นเนาะเพิ่น เพิ่นขับมอไซค์เนาะก็ค่อยไปเนาะผู้เฒ่าเนาะ บ่ได้ฟ้าวได้ฟังอิหยังดอกมันเถาะ เพิ่นก็ขับไปมันเถาะเออ ขับมอไซค์ไปก็ยามยามเว็นนั่นล่ะแต่ว่าก็เป็นช่วงถือว่าโอ้ยก็สิเป็นนี่ล่ะช่วงค่ำล่ะช่วงแลงล่ะช่วงแลงก็บ่ายล่ะเพิ่นก็สิกลับบ้านนี่ล่ะคือกันนี่ล่ะว่าเออเราก็ว่าขับมาดีๆว่ามาผู้เดียวเด้คนเขาก็เกี่ยวข้าวล่ะยามนั้นเนาะมันก็หม่องบางหม่องก็เป็นแต่ตอเฟียงล่ะเราว่าเออขับมาขับมาในความรู้สึกมอไซค์นี่มันก็ฝืดขึ้นฝืดขึ้นแต่ว่าเด้เออแต่ว่าคิดไปเฮ้ยมันผีหลอกบ่ผีผีดึงมอไซค์บ่คิดล่ะเล่านะผีดึงมอไซค์เจ้าของบ่มันคือฝืดขึ้นฝืดขึ้นแต่ว่ามันก็คือจังเออหัวก็บายๆนะมันบ่ทันได้พอสิว่าค่ำปานนั้นจังซี่นะเราในความรู้สึกว่าเถาะเออจะเป็นง่วงงากอยู่เลยเพราะว่ามอไซค์ของมันฝืดว่าเถาะเออฝืดก็เบ้นบิดขึ้นอีกแล้วมันเถาะมอไซค์เพิ่นน่ะมอไซค์ที่ซูซูกิแปดสิบเพิ่นน่ะมันเถาะก็บิดขึ้นอีกเออบิดขึ้นก็ไปอยู่บิดเออบิดเพิ่มความเร็วเถาะเพราะเจ้าของซุ่งเป็นตื่นๆเด้เออคันว่ายามเกี่ยวข้าวแต่ว่ามันก็เงียบเบิดเออเขาเจ้าคือสิแม่นอาจสิแล้วแล้วจังซี่นะมันก็สิเป็นเดือนนี้เขาเจ้าสิเข้าขึ้นเล้าแล้วเนาะมันแล้วแล้วเถาะเจ้าของก็เงียบขับมาขับมาว่าซั่นบักขับมาจังได๋ฝืดเขาก็คักมอไซค์นี่หยุดจึกเลยบัดนั้นละว่าหยุดจึกกันล้มทวนลงนะเออล้มลงเจ้าของก็โดดก้างจ้างออกก็บ่ได้เจ็บหยังดอกว่าแต่ว่าแม่งตกใจเด้ฟ้าวแล่นออกตอนแล่นออกจากมอไซค์เด้แล่นคือจังแบบว่าในความรู้สึกนี่คือจังว่าคนดึงตอนเรานะเออตกใจแล่นออกมาแล่นออกมาเว้นมายืนไกลๆมาเหลียวเบิ่งมอไซค์อยู่ตัวพอมันยามเว้นอยู่ตัวเหลียวไปเบิ่งก็คือจังบ่มีหยังมอไซค์เจ้าของล้มแรงๆอยู่ตัวบ่ดับเด้ไปเหลียวง้างงูง้างงูง้างเนาะเราน่ะตกใจอยู่ตัวเออก็ตามไหมเพิ่นก็นั่นล่ะความแรงๆนั่นน่ะบาดนี้บ่มีหยังแล้วมันก็คิดว่ามันคนดึงผีดึงจังซี่นะก็เลยกลับไปเบิ่งเออกลับไปเบิ่งไปเบิ่งเอามอไซค์กูคือล้มไปเบิ่งแล้วมันเสียกวาวเสียกวาวมันเข้าไปพันในซี่นะเออมันเข้าไปพันในซี่ในนั่นล้อรถเพิ่นมันเถาะเออนั่นล่ะก็ได้เอามีดมาตัดออกจนว่าแล้วเจ้าค่อยได้มาได้มันเถาะนี่เป็นเรื่องเรื่องของเรามันเถาะประวัติความความความโชกโชนของเราในการออกออกหาอยู่หากินมันเถาะหาซื้อไหมมันเถาะก็มาปีปีนี้เราก็ไปคือเรานั่นล่ะเออมันก็เป็นยามให้ว่าพอแต่ช่วงหมดฝนเนี่ยสิเราก็อยากไปมันเถาะเออช่วงฝนซาๆเนี่ยสิเราก็ไปเด้ก็ไปนี่ล่ะยามเขาเขาเลี้ยงเขาหยังแล้วนี่ล่ะเราไปอยู่เถาะอืมหาซื้อไหมห่วยไปไปไปคืออย่างคือจังว่าล่ะบางเทียมันก็ก็ได้ข้าวเดียวแต่บางเทียไปไกลเออก็ถามบ้านนั่นบ้านนี่เขาเจ้าก็ว่าบ่ทันได้ฮอดยามสาวมันบ่ทันได้ไหมบ่ทันสุกจังซี่นะก็ได้ไปถามไปเรื่อยว่าเถาะเออไปมื้อนั้นโอ้ไปไกลมันมันบ่ได้ว่าเถาะเราเลยได้ไปไกลกว่าปกติว่าเถาะไปซื้อไปซื้อไหมว่าเถาะเออบาทนี่ก็ไปไปไกลเนาะขากลับมันเออก็เลยนั่นล่ะบ่บ่ได้เขาบ่ได้เที่ยวทางเก่าเด้เออมาอีกด้านหนึงเขาก็ต้องผ่านอีกอีกหมู่บ้านนี่เจ้าของบ่เคยไปดอกทางนั้นว่าเถาะแต่ว่าเจ้าของด้วยความที่มันบ่ได้เนาะก็ต้องไปมันก็ไปก็นี่ดูว่าก็ช่วงที่ใกล้สิค่ำมันต่อไปเออช่วงใกล้สิค่ำล่ะเออก็กลับเนาะเล่าน่ะเออได้ก็ได้ไหมเนี่ยอยู่ดอกก็กลับมันต่อขี่มอไซค์ ไฟไฟสมัยตะกี้มันบ่แจ้งปานใดเด้ไฟรถนะก็แดงๆว่าเถาะ บิดขึ้นมันก็จะแจ้งแนวเถาะมอไซค์นะเออแต่ว่ามันก็บ่ทันได้พอเปิดไฟดอกว่ามันก็หัวก็มืดแล้วหัวก็สิค่ำแล้วมันก็ไปเออถ้าไม่นานกับพระ พระหัวก็ลั่นฆ้องสวดมนต์นี่ล่ะเออมาว่าเถาะ เออ ผ่าน เข้ามาเข้ามาเลยเอ้า คือจังห้วยมันผู้ใดเนี่ยอยู่ทางหน้าเนาะมันเหลียวเห็นอยู่มันบอกว่าทันได้ค่ำเนาะก็ช่วงช่วงสิค่ำซื่อดอกคือจังเขาควักเออเขาควัก เหลียวไปแล้วห้วยเป็นแม่ยิ่งเว้ยเออแล้วก็จอดมันเข้าไป ไหนน้อนี่ว่าซั่น เขาว่าขอขอไปนำแน่พะนะเขาว่านะเออ ไปขอขอขอไปนำแน่ว่าซั่นเขาเว้าขึ้นนะเราก็ห้วย สิไปทางไหนล่ะนี่ล่ะเขาว่าสิขึ้นไปนี่ล่ะไปโน่นนี่ล่ะเขาว่าเออขึ้นโน่นไปล่ะให้ไปลงหั่นแน่ว่าซั่นเขาเว้านะแม่ยิ่งมันเถอะ เราก็ ไปก็ไปตัวซั่นเนาะแล้วรถเจ้าของมันก็ซ้อนได้อยู่แล้วทางหลังเนี่ยแต่เจ้าของก็เลี้ยวมองเลี้ยวมองไว้ซ้อนอยู่แล้วมันเถอะเออ ก็ให้เขาขึ้นแล้วมันเถอะแม่ยิ่งเนาะ เขาเจ้าก็ขึ้น เขาก็สินั่งบ่ได้นั่งบ่ได้นั่งกวมหรอกเนาะเขาก็สินั่งเหยียดซ้อยนะคือจังผู้หญิงนั่นล่ะเขาขึ้นมันเถอะ แต่ว่าก็เริ่มสิค่ำเลยก็เบิ่งว่าเอ๊ะก็เป็นคือจัง คือจังเขาเจ้านี่นะเขาเจ้าคนนี่ก็ดีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำจังซี่นะแม่ยิ่งนะ เราก็เลยว่าก็ขึ้นก็ขึ้นตัวว่าซั่น ก็ขึ้นแล้วเราจะเป็นคนพ่อค้าใหม่เนาะมันก็เป็นคนอัธยาศัยดีว่าเถอะเออผู้ใดมาขวัก ขอขึ้นจังซี่ก็ให้เขาขึ้นนั่นล่ะมันเข้าไปเออ น่าเจ้าของไงเขาเขาขึ้นแล้ว เอาได้จับดีๆเด้อว่าซั่นเออไปแล้วว่าเถอะเออครับแล้วเราเป็นคนอารมณ์ดี ครับปอดปอดมามอไซค์เพิ่นเนาะ ขึ้นโน่นเออ ขึ้นโน่น ขึ้นมาหม่องนี้โน่นโอ้ขึ้นโน่นแหละนี่ว่ะเออทางนี่กายเจ้าของก็กายมาอยู่ดอกเคยกายมายามเว้นเลยโอ้โน่นนี่ว่าซั่นเออ โน่นดีแท้ว่าซั่นสูงเด้ ดินทรายดอกว่าขึ้นขึ้นโน่นเนาะเออ ในความรู้สึกเนี่ยคือจังเขากอดเอวเจ้าของเออคือจังเขามาจับเอวเจ้าของเออ จับเอวเจ้าของ จับเอว จับเอวอุ้ยเขาเจ้าคือจังย่านตกว่ามันขึ้นโน่นนะเออเขาเจ้าคือจังเขาเจ้าล็อกเอวเราไว้จังซี่นะเออล็อกเอวเราไว้ไม่เขาจับเลยเขาล็อกข้างหน้าจังซี่นะ แต่ว่าในความรู้สึกเรานี่คือจังว่ามือนี่คือจังมันจิก คือจังมันไปจิกเข้าท้องเราจิกเข้าหนังเราจังซี่นะเราก็เลยเป็น คือจังที่เป็นทรงกอดแห้งเนี่ยจังซี่นะเราเบิ่งมันเถอะมาเดียวเบิ่งแขนนี่ แขนคนจังได๋คือจังเป็นดำๆเออ แขนคนน่ะเป็นดำๆบัดนี้คือจังอีหยังคือจังเขามาพิงไหล่เราจังซี่นะความรู้สึกนะคือจังเขามาพิงไหล่เจ้าของจังซี่เขานั่งนะเออเขามามาแปะใส่ไหล่เจ้าของมันเถอะ เราก็เลยห่วยแงกมาเบิ่งมันเถอะ แงกมาเบิ่งเลยจังไดโอ้ยหน้าแปะอยู่กับไหล่เราเนาะ แต่ว่าเห็นแขนน่ะตกใจเพราะแห้งอะเราก็ได้ หน้าแปะอยู่กับไหล่เนาะโอ้ยตาหลุดออกมาเนาะเบ้าเนาะผีก็คักแน่เลยผีหลอกมันเถอะเอออ้าปากโอ้ลิ้นเคเลดอยู่เออให้ว่าตานี่ย่อยแล้วมันเถอะผมนี่ ผมนี่ให้ว่าลกกระหึ่งกระห้างเราคือจังมันมันเปียนะให้ว่าเรานี่สะเดิดถิ่มมอไซค์เด้อมันเถอะโตเอ็นไอ้ผีหลอกผีหลอกแล้วว่าเนาะเออเพราะแต่เห็นจังซั่นมันเถอะเออ ถิ่มมอไซค์ได้บาดนี่เออ เจ้าของเคยมีประสบการณ์รถรถนั่นอยู่เถอะแต่ว่าอันนี้บ่ได้รถหนักอิหยังแต่ว่ามันหลอกมันหลอกเขาแอวเจ้าของเนี่ยเจ้าของตกใจกันก็เหลียวเบิ่งนั่นหน้ามันกายอยู่บ่าเจ้าของนี่เห็นว่าเจ้าของนี่ห้วยสะเดือตายเลยบาดนี้เถอะแล่นบาด ฮ้องเลยเถอะซอยแน่ซอยแน่ผีหลอกข่อยผีหลอกข่อยเด้อฮ้องไปนำทางเถอะแล่นนี่บาดเออถึงแล่นว่าบ่ได้สนกระตาไหมเลยว่าเถอะไป ไหมเพิ่นก็ใส่กระตาแล้วเพิ่นเดี๋ยวผ่าเคียนไว้ดอกว่า ฮ้องแล่นมาแล่นขึ้นโนนมาว่าเถอะเออ โนนนี่เขาเอิ้นโนนหินแห่เออ แล่นขึ้นมาถึงโนนว่าเถอะแล่นขึ้นมาไกลเติบเด้มันก็ช่วงค่ำเนาะเออ ช่วงค่ำมันเถอะ แล่นขึ้นมาแล่นแล่นย่านมันเถอะ มันก็ถึงสิค่ำมันเถอะโอ้ยคือยังบ่เห็นคนเนี่ยสิพอสิได้เอิ้นเลยมันเถอะไอ้ว่าพอเจ้าของล้มเนาะ ทั้งอาการเนี่ยเจ็บหัวเข่าเนาะเจ็บหัวเข่าค้ำเบิ่งศอก ค้ำเบิ่งศอกเบิ่งเข่าเจ้าของนี่แม่มึงหยากากสังนี่หินแห่มันเข้าไปฝังนะเจ้าของล้มมันเถอะเออล้มมันก็เดี๋ยวมือไปขูดจังซี่นะมันโนนหินแห่มันเถอะโนนขี้ดินมันเถอะเออ แต่ว่าเจ้าของนี่ไม่หินแห่เต็มมันเถอะเต็มเข่าเต็มนั่นเลียดย้อยเลียดยางมันเถอะทั้งห้องคนย่านเด้ ซอยแน่ซอยแน่ไปเลยบ่มีผู้ใดก็แล่นต่อไปมันเถอะคือเจ้าของจักสิเฮ็ดจังไดเออเพราะว่าถือผีหลอกเด้ ป๊าดทำไมเป็นตาย้านนะคือเล่าเองหรอกก็บ่คิดว่าผีสิมาหลอกคักหลอกแน่มันท่านโดนไปแล่นมาแล่นมา คือจังมีคนอยู่ทางหน้าคือจังเขาเจ้าย่างกำลังสิกลับบ้านจังซี่น่ะเอ้าซอยแน่ซอยแน่ซอยข่อยแน่เลยผีหลอกข่อยน่ะ คนทางหน้าก็เป็นสู้หยุดเขาเจ้าหยุดเนี่ย เจ้าของก็แล่นไปทันเขาก็ล่ะเออ แล่นไปฮอดก็ ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่ผีหลอกพ่อใหญ่ซอยข่อยแน่ว่ะเด้เออ ประตูนั่นก็หันมาเว้าเป็นหยังก่อนวะ ถามเรานะ ผีหลอกว่าซั่นผีหลอกข่อยว่าซั่นผีซ้อนรถข่อยมาว่าซั่นเออ มันกอดแอวข่อยแล้วมันเอาหน้ามาพาดใส่ไหล่ข่อยข่อยปาด ซอยข่อยแน่ว่าซั่นมึงก็เลียดย่อยเลียดยางเนาะ มันหลอกผีหลอกจังได๋คือว่าผีหลอกวะถามนะ ผีหลอกจังได๋จังว่าผีหลอกว่าซั่น เอาก็จังข่อยเว้าให้ฟังนั่นแหล้วยังว่านี่ มันกอดแอวข่อยยังว่าข่อยเห็นแขนแล้วดำใหม่ๆข่อยก็เลยเออดำคือจังแขนมันแห้งข่อยก็เลยแงกไปเบิ่งมันแงกนี่มันหงายจังได๋อยู่แปะข่อยนี่ว่าซั่นละว่านะ ผมก็จังโอ้ยจังหนังมันเลิกมันหลอนออกไปเลยว่าซั่นละว่านะตาโดนเนาะว่าซั่น โอ้ยลิ้นอ้าปากแลบลิ้นขี้เลดอยู่พะนะละว่านะ ตาเนี่ยโอ้ข่อยตาเนี่ย แต่ว่าข่อยสะเดือดถิ่มมอไซค์เลยว่าซั่นละว่านะ มันหลอกจังได๋ก่อนลองเว้าอีกเทื่อนึงเบิ่ง อันนั้นล่ะคือจังข่อยเว้าล่ะพะนะเออบัดนั้นมันหลอกจังซี่บ่พอตู้นั้นเว้าขึ้นนะ หลอกจังได๋ล่ะพะนะพอตู้มาก็ถามเลย นี่แหล้วหลอกจังซี่แล้วพะนะ จังได๋ล่ะเสียนะเราบ่ติดกระดุมเสียของพอตู้นั้น จังได๋ล่ะแหกหน้าเอิกเจ้าของออกบัด แหกหน้าเอิกเจ้าของหลอกจังซี่บ่พะนะ แหกหน้าเอิกเจ้าของออกใส่ตับไตโอ้ยพอตู้มาเออเห็นหลอกนี่มันหลอกจังซี่บ่พะนะตาหลุดโบออกมันทอหน้านี่เปียอยู่อย่างเถอะพอตู้มานี่เมิดเลยมันเถอะวิ่งเลยเล่าเนี่ยมันเถอะเจออันนี้เข้าไป ผีหลอกให้ว่าเล่านี่เมิดสติไปเลยอืมหลังจากเนี่ย บาดนี่เนาะมันช่วงแต่หัวค่ำมาต่อไปเออช่วงแต่หัวค่ำเด้ แต่ว่าเราสิวิ่งไปโดนปานใดนั่นนะมันแต่แต่หัวค่ำหมู่เด้เรานะมันเถาะเออ บาดนี่ ไปยามมื้อเช้าวันต่อไปเออยามมื้อเช้าคนเขาเจ้าก็ไล่ควายออกมาหน้าเนาะเออไล่ออกมาหน้าวันต่อไป เขาเจ้าก็ไล่ควายมาเอ้าควายมันตื่นหยังคือจังย่างออกจังซี่นะ เขาเจ้าไล่ควายมาวันต่อ เดี๋ยวไปนะเอ้านี่หยังคือจังมอไซค์ล้ม มอไซค์ล้ม คนไปไสบาดเขาเจ้าก็ไปเบิ่งมันตัวมอไซค์เอาหยังมอไซค์ก็ล้มเออ คนเมาเหล้าบ่นี่วะเขาขึ้นเนาะคนกินเหล้าเมารถล้มเนาะหนีไปทางไหนนี่วะ เป็นบ้าบ่นี่วะซั่นเออแต่ว่าเขาก็เบิ่งอยู่ดอกวันเถาะ เขาเจ้าก็เบิ่งเอ้าเฮ็ดจังไดบาด ก็เลยไปจับมอไซค์ขึ้นเขามันมันเคียงทางนะมันออกไปล้มอยู่เข้าไปสีกลางๆทางเขาเจ้าดึงมอไซค์ขึ้น ดึงมาไว้ข้างๆทางมันเถาะบัดนี้เขาเจ้าก็ไล่ควายไปแล้วก็เลี้ยวหาเออ จักสิว่าจังไดเลยมันบ่เห็นคนว่าเขาเจ้าก็ไล่ควายมาอีก ไล่มาฮอด ไล่มาฮอดเอ้า เฮ็ดแต่เมียงเนาะบัดนี้คนนอนอยู่ทางนู้นมันเถาะนู่นนู่นนินแหวเถาะเออ ไปประตูมานี่ก็คือจังนี่ล่ะผู้เมียช่วงนี้โตเล่าก็ได้ผู้เมียเนี่ยได้ยินเสียงกะลุงเนาะเถาะเสียงกะลุงปุ๊กเป้งปุ๊กเป้งมาเถาะเขาไหลคุยมาดิเออเขาไหลคุยมาโตเล่าผู้เมียมาเถาะเออ ผู้เมียขึ้นมาเถาะผู้เมียขึ้นนี่สั่นวักๆมาเถาะเพราะหยังหนาวนั่นน่ะมันหนาวดิเออมันหนาวมาเถาะ อากาศมันเริ่มเย็นมาเถาะน้ำหมอกอิหยังก็มีลงมาเปียกมาเถาะเราเขาก็ว่า เขาก็ไปเขาไปถามเนาะ เจ้าของก็ ผู้เมียขึ้นให้ว่าเปียกน้ำหมอกเนาะแต่ว่าในความรู้สึกมันเจ็บมันเถาะเออมันเจ็บเจ็บแผลนะมันเชงมันต่อไปมันผ่านไปคืนหนึ่งแล้วเด้เออเจ็บไปว่าโอ้ยลุกขึ้นมาเนี่ย ยังยังกำลังลำดับเหตุการณ์อยู่โอ้กูขึ้นมาอยู่นี่แต่เขาก็ถามประตู ประตูเจ้าเป็นหยังเจ้าคือมากันอยู่นี่เจ้าเป็นหยังรถเจ้าล้มดิ เจ้าคือได้มานอนอยู่นี่เดี๋ยวเขาถามเลยตัวบาดนี่ก็ เออถามเขาแล้ววันเถาะเขาก็ถามเจ้าของก็ถามเขากันเออ นี่มันมองไหนนี่ล่ะว่าท่านเอานี่แล้วว่าท่าน สิขึ้นไปบ้านนี่แล้วว่าท่านขึ้นไปบ้านโน้นนี่แล้วว่าท่านเขาว่าเนาะเออนี่มันโน้นหินแห่แล้วว่าท่านเออเขาบอกเจ้าของมันเถาะเจ้าของก็ โน่นนี่คือเจ้าของก็เคยกายก็ยังเคยกายมาอยู่แต่มันไปโดนแล้วล่ะเออเจ้าของก็จำซื้อบ้านบ่ได้หรอกมันเถาะเจ้าของก็ไม่ บาดนี้เขาก็ถามเป็นเป็นไหนตู้เจ้าเคยได้มานอนอยู่นี่ว่าท่านเขาก็มาพยุงขึ้นว่าเจ้าเป็นหยังหลายบ่นี่ว่าท่าน เจ้าเมาติคือจังไดว่าท่านบ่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 พ่อใหญ่บ่ได้เมาเท่าพ่อใหญ่บ่ได้เมาเลยละว่าเนาะเออ พ่อใหญ่ถือผีหลอกละว่าเออ ผีหลอกจังไดเดี๋ยวนี้ว่าท่านก็ได้เว้าให้เขาฟังมันเถาะ ว่าเจ้าของน่ะไปหาซื้อไหม เออ กลับมาบัดนี้นี่ล่ะ มาพ้อคนควักรถว่าท่านบอกให้เขาฟังนะ เขาก็เลยว่าว้ายตาย เออ บัดนี้ขณะที่กำลังเบิ่งกันอยู่นี่เนาะคนมันก็ไล่ควายมีคนออกมาหน้าว่าอย่างมื้อเช้าวันเนาะเออมันก็มีคนมาเห็นมันเนาะ บัดนี้เขาก็เลยพากันเออ ฮอดนั้นแล้วเขาก็มีคนมาถามเราดิเออคนก็มาถามมาเบิ่งกันหลายแล้วบัดนี้ผู้ไล่ควายเขาก็ไล่กายไปเนาะเออเขาอยู่ฟังเท่านั้นเขาจะต้องเอาควายเขาเขาไปเลี้ยงมันเข้าไปเออ บาดเจ้าของนี่บาดเออ เจ้าของมันก็เจ็บอืมเจ็บเจ็บน้ำหนักนี่เขาก็มาเบิ่งหมดเขาเจ้าออกมาหน้าเนาะเจ้าเป็นยังไงเจ้าเจ็บหลายบ่ท่านโอ้เจ็บเลยท่านผีหลอกท่าน เออผีหลอกหลอกข่อยก็ทิ่มรถว่าซั่นรถล้มเนาะว่าซั่นข่อยพลาดข่อยตกใจข่อยล้มว่าซั่นหัวเข่าเนี่ยเปิดเบิ่งแม่เลือดจนแห้งเข้าไปเออเลือดจนแห้งบาดนี้เขาก็ว่าจังได๋มันหลอกจังได๋เดี๋ยวนี้ว่าซั่นโอ้ยก็นี่ล่ะว่าซั่นก็ถามข่อยจังซี่ล่ะว่าผีหลอกจังได๋พะนะ ตัวที่ว่าขอซ้อนมอไซค์ข่อยนี่หลอกข่อยแล้วยังบ่พอว่าซั่นลาวว่านะข่อยก็ตกใจเนาะข่อยก็มอไซค์ลงข่อยก็แล่นขึ้นโนนว่าซั่นเออทั้งแล่นทั้งฮ้องให้คนช่วยว่านะข่อยก็คิดว่าที่น่าที่มีคนนอนนานอนหยังจังซี่ล่ะว่าซั่นมาฮอดแล้วแม่นอีหลีว่าซั่นมีคนย่างทั้งโนนล่ะว่าซั่นเออลาวว่านะเขาก็พากันเอามามามาหามอไซค์ว่าซั่นเออมาจูงมาหยังมอไซค์ขึ้นให้เรานำล่ะมันก็เออเอามอไซค์ตั้งขึ้นเบิ่งหยังแล้วก็เลยถามกันเนี่ยว่าเราก็เลยว่าบัดไปฮอดอยู่ตั้งโน้นน่ะแหล้วมันหลอกข่อยคักปานนั้นละว่าเออให้ว่าถามถามข่อยว่าผีหลอกสิหลอกจังไดพะนะหลอกจังซี่บ่พะนะเป็นจังไดล่ะแหกเอิกเจ้าของขึ้นตากันโหลนโบออกพะนะหน้าตาเละให้กันโอ้ยข่อยนี่ทะลุแม่ไปเลยว่าข่อยตกใจพะนะละว่านะอืมข่อยบ่เคยเห็นผีหลอกคักหลอกแน่ปานนั้นพะนะหมวดหมวดหมวดคนชาวบ้านนั่นก็เลยว่าโอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยโน่นนี่แห่นี่เพิ่นว่ามันผีฮ้ายคักเด้พะนะเขาเจ้าว่านะอืมให้ว่าผู้ผู้ผู้ที่เขาเจ้ารู้นี่ยามยามมื้อแลงจังซี่เขาเจ้าบ่กล้ามาดอกมาผู้เดียวนี่พะนะอืมโดยเฉพาะช่วงวันพระเด้อว่าซั่นว่ามันหลอกคักอีหลีว่าซั่นเพิ่นว่านะอืมให้ว่าห้วยนาแถวนี้ก็บ่กล้านอนนาเด้พะนะอืมบ่กล้านอนบ่มีผู้ใดนอนเด้ยกเว้นว่าคันสินอนก็คือมีหมู่หลายจังซี่นะเออในมีลูกมีหลานมานอนนำกันจักสองสามคนจังซี่จังสิกล้านอนได้แถวนี้พะนะนี่ว่ามานอนผู้เดียวบ่มีไผนอนเห็นบ่ซั่นบ่มีผู้ใดนอนจักคนเดียวซั่นเราว่าเออพ่อตู้นี่มาเว้ากันเถาะเว้าให้เราฟังว่าเจ้าอยู่บ้านไหนเหรอซั่นแล้วข่อยว่าซั่นเออบ้านบ้านนางามบ้านนางามพุ่นแล้วเราว่าเนาะเออเราบอกเขานะพุ่นล่ะนางามพุ่นล่ะข่อยว่าซั่นบ้านนี่เขาก็เพราะฉะนั้นเรื่องเขาถามบ้านถามหยังเลยแล้วว่าข่อยน่ะหาซื้อไหมว่าซั่นโอ้เจ้าหาซื้อไหมเหรอติเออสิแม่นอยู่ดอกเนาะข่อยได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ว่ามีคนหาซื้อไหมก็สิแม่นเจ้านี่ล้วนเนาะว่าซั่นก็ถามกันนะเออก็มีแต่ข่อยนี่ล่ะว่าซั่นแล้วว่าบัดนี้ก็ถามกันดิเจ้าเจ้าสตาร์ทรถได้บ่นี่ไหวบ่ว่าซั่นบอกว่าเดี๋ยวตู้ข่อยไปส่งบ่เขาก็ถามนะเออเขาก็เลยว่าข่อยไหวอยู่ดอกว่าแต่สตาร์ทรถให้ข่อยแน่ว่าซั่นเออมื้อนี้เขาเจ้าว่าเออไปไปสตาร์ทรถนี่เนาะเจ้ากลับไปฟ้าวไปย่างเด้อว่าซั่นเออไปให้ลูกให้เมียหาแนวย่างเด้ออย่าอย่าอย่าปล่อยไว้เด้พะนะหมดหมดหมดไอ้ประตูมื้อนี้เพิ่นบอกมันเถาะที่เพิ่นนำออกมานี่ว่าเพิ่นเห็นมันเถาะเออเพิ่นว่าแต่ว่าเบิ่งลักษณะเราเนี่ยหัวลุกขนลุกแล้วมันเถาะขนหัวน่ะเริ่มสั่นแล้วมันเถาะไปเราย่านคือผีหลอกเลยไปเด้อฟ้าวไปเด้อว่าซั่นเขาก็มาสตาร์ทรถสตาร์ทรถในวันนี้เจ้าไหวอีหลีบ่เนี่ยลองขับเบิ่งดูว่าซั่นเออข่อยไหวอยู่ข่อยไหวอยู่ว่าซั่นพอตอนบายรถได้ก็ไปแล้วบาดนี้เราก็หลายเออ ขี่รถกลับมาบ้านเจ้าของมันบอกเออ มาฮอดบ้านโอ้ยลูกเมียก็สุด เจ้าไปจังไดตุกไปก็เออห่วงอยู่ว่าเจ้าไสหรือเจ้าไปพ่อไปนอนบ้านพี่น้องเดี๋ยวจังได๋พะนะเขาว่าน่ะเออว่าเราสิไปพ่อไปไปนอนนำบ้านพี่น้องบ่มาจังซี่น่ะเราว่าโอ้ยอย่าว่านอนบ้านพี่น้องท้อพะนะ ข่อยบ้านเนี่ยพะนะ ข่อยข้านบ้านนี่บ้านโน้นมาเนี่ยพะนะเออ ทางทางขึ้นบ้านโน้นมันสั้นๆน่ะเขาเอิ้นหยังโน้นหินแห่พะนะเขาว่าน่ะเราผีหลอกข่อยอยู่หั่นพะนะเว้าให้ลูกให้เมียฟังเออ ผีหลอกข่อยว่าซั่นบาดนี่ก็ รถข่อยก็ล้มมึงในเพียงเขาว่าซั่นเอาหยังเห็นเมียมึงเขาบอกว่า หมดพี่หมดน้องก็มาถามข่าวเนาะก็เลยว่าไปไปไปเอามาย่างเพิ่น หาแนวมาย่างให้เราเนี่ยคันว่าซั่นว่าซั่น ก็เว้าให้ลูกให้เมียฟังเลยว่าเจ้าของสลบเบิดคืนเออ สลบเหียนเบิดคืนมันเถอะ บัดนี้เขาเจ้าก็ นั่นว่าได้ไปหาแนวไม้ย่างมันเข้าไปเออมาหาแนวให้ย่างให้นั่นมันก็บัดนี้เลยไปบอก ไปบอกผู้เฒ่าในบ้านนั่นล่ะผู้มันเป็นหมอธรรมนะเออ ว่าให้มามาเฮ็ดน้ำมนต์ให้แน่พะนะเฮ็ดน้ำมนต์ให้เรากินนะเพราะว่าเราไปบ่ได้มันเจ็บเพิ่นตัว เออมาเฮ็ดน้ำมนต์แล้วเขาเจ้าก็ หมอธรรมก็มามาเบิ่งล่ะ เออเอาโอ้ ผีหลอกตัวนี้ว่าขนหัวลุกกลางเนาะมาก็ได้มันนั่นล่ะมาเอิ้นขวัญให้มันตัวผูกแขนหยังให้เฮ็ดน้ำมนต์ให้เรามันตัว อันนี้ว่า ย้อนย้อนว่านี่ล่ะไปบ่เคยพ้อไปเจ้าของบ่คิดว่าสิมีหยังเนาะตัวด้วยความที่ใจดีแหละยามมื้อคืนไปหับคนนั่นเด้เออก็คิดว่าคนเนาะเขาขอไปนำสิพวกให้เขาไปนำตัวบัดทัดมันบ่แม่นคนเด้บัดนี้มันผีหลอกเนาะผีหลอกพวกรถมันตัวไป เหยียบตายว่าเราก็ได้ประตูมาก็ได้เหยียบประตูบ่รอดนี่ก็เขาก็ได้มาย่างมาหยังให้ห้วย เราได้ฟักได้พักอยู่เป็นพุ่นละพักเป็นอาทิตย์พุ่นเนาะช่วยเก็บบาทเฮ็ดหยังสิเซาเนาะตัวไปเออบาดนี้ก็สิได้จำไว้ด้วยเจ้าของไปซื้อหยังไปซื้อไหมก็สิได้กลับแต่เว้นเนาะตัว สิสิบ่อยู่มันมันมันมืดมันค่ำตัวไป อย่างน้อยๆก็ต้องมาค่ำอยู่บ้านเจ้าของเด้เออคันสิไปค่ำอยู่กลางทางสิอันตรายเนาะเพราะว่าบางหม่องบ่รู้ได้ว่าผีมันฮ้ายส่ำใดเนาะ เขาเจ้ามันมีหม่องเขาเจ้าว่าผีฮ้ายๆเนี่ยมันเออมันฮ้ายเขาอีหลีให้ว่าเห็นคือจังคนนี่ล่ะโก้ยๆมาจังซี่เหรอเนี่ยมันหลอกหลอกแบบบ่บ่ธรรมดาว่าทั่วไปพี่น้องก็ได้มาผูกแขนผูกหยังเอิ้นขวัญให้กันนั่นแหละว่าทั่วไปนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของของของพ่อตุมาว่าทั่วไปเล่า เล่าออกหานั่นล่ะ เป็นวิถีชีวิตของคนสมัยตะกี้เนาะหาอยู่หากินก็ได้ออกหาซื้อไหมเออก็จะไปเจอดีกันต่อไป นี่นี่เว้าเว้ามาหม่องนี้พี่น้องฟังกันเนี่ยก็ฝนฝนเริ่มมาอีกแล้วพี่น้องเออ ก็พอดี เรื่องก็พอดีมาฮอดช่วงช่วงสิจบพอดีเนาะจังไดก็ฝากพี่น้อง เอาไปเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องซอยนั่นล่ะสนับสนุนซอยกดไลค์กดแชร์มึงกดหน้าซอยแน่แล้วจนกาดหรือว่าเป็นหูเป็นตาเหลียวเห็นผู้ใดเอ้ยมันว่าขอบคิดพ่อใหญ่หลวงปู่หรือเปล่าสงสัยสิก็ส่งข่าวส่งข่าวกันได้เนาะพี่น้องเออ จังไดก็ จังไดก็ฝากพี่น้องไว้แล้วเนาะพี่น้องเป็นหูเป็นตา เบิ่งแย่งซอยกันแหละเนาะพี่น้องก็หลวงปู่ขอบพระคุณพี่น้องกันอย่างสูงที่เข้าไปติดตามเป็นกำลังใจกันต้องมีฝนแห้งครับเนาะพี่น้องนะเสียงแห้งครับแล้ว ก็หลวงปู่ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆก็พ้อกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง